เฮ้ย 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 เฮ้ย
ตายแล้ว
พวกมึงที่จะเผากู ก็ลองดูว่าไฟมันร้อนแค่ไหน
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ร้อน โอ้ย
เยอะจังนะ นี่ อย่างเงี้ยกูชอบ มาเจอกันหน่อย
<laughs> เสียใจด้วย คาถาแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้ ตอนนี้พลังข้าแข็งแกร่งนัก
จาน จาน
เอ้ย เอ้ย
อาจารย์จะมึงตายนะดับไฟก่อนนะอาจารย์
โอ้ยเสียไม่ไหวแล้ว โอ้ย
เฮ้ย กูรอดแล้วโว้ยไปไว้ไปเสียไปไป
ยังมีฤทธิ์อยู่อีกหรือ ตายซะเถอะ
เขาไม่ได้ทำหรอกโยม อาตมาต่างหากที่ดับไฟ อาตมาขอบิณฑบาตชีวิตของเขาเถอะนะโยม
ท่านพญา
เรียกหลวงพ่อเถอะ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ ไม่นึกเลยว่าจะได้เจอกันอีกในชาตินี้
แม่แพรทองก็เจอใครมากมายหลายคนแล้วไม่ใช่เหรอ
จริงด้วยเจ้าค่ะ ทุกคนต่างก็ได้มาเกิดใหม่ ยกเว้นแต่ตัวข้าที่ไม่ได้ไปไหน
ถึงไม่ได้มาเกิดใหม่ แต่ก็วนเวียนมาเจอกันอยู่ดี เพราะเราทุกคนต่างมีบุพกรรมร่วมกัน ยังไงก็หนีกันไปไม่พ้น เพราะผลของกรรม
ถ้าคนเรามีบุญกรรมบันดาล เหตุใดคนเลวอย่างแม่ทับทิม จึงได้ครองใจพี่หมื่นคีรีได้ในชาตินี้ละเจ้าค่ะ
ลูกชายของข้าหายไปโดยไม่บอกกล่าวใครเช่นนี้ ข้าร้อนใจนัก จะไปมีเรื่องมีราวถูกใครทำร้ายหรือเปล่า
ไม่มีนะขอรับ ท่านหมื่นเป็นคนดี ไม่เคยมีเรื่องกับใคร คอยแต่จะช่วยเหลือผู้อื่น
ข้านึกออกแล้ว ถ้าจะไปมีเรื่องกับใคร ก็มีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้น
พวกเองสองคนพี่น้องเอาของป่าอะไรมาหลอกขายกูอีกวะ
มันคือคดตะเคียน สามารถตั้งจิตอธิษฐานให้คนรักคนหลง เป็นเมตตามหานิยมอย่างสูง ศักดิ์สิทธิ์มาก
ไอ้เขื่อน เอ็งเอาของมาขายอีกแล้วเลย เอ็งนี่มันช่างเสาะช่างหาจริง
แหมแม่ทับทิมก็ เรียกพี่ไม่ได้หรือ
เอ็งอย่ามาตีตอนเสมอค่ะ
เออ คือข้ากับพี่บุญล้อมเนี่ยได้ของดีมา ก็เลยเอาคดตะเคียนมาขายให้พ่อเพลิงเพื่อว่าพ่อเพลิงเนี่ย จะเอาไว้ใช้ให้กับแม่แพรทองรับรักสิ
กูไม่เอา กูไม่ซื้อ
เอ้า ทำไมล่ะพี่
ก็คนมันตายไปแล้วมันจะต้องใช้อะไรอีกวะ
ตายแล้ว
ก็ ก็แม่แพรทองหนีตามผู้ชายไป มันก็ตายไปจากใจข้าแล้วในตอนนี้ ข้าไม่ซื้อ ข้าไปละ
เท่าไหร่ ข้าซื้อเอง
ฮะ
ข้ารักพี่หมื่นคีรียิ่งนัก ต้องการให้เขารักตอบ แต่หากชาตินี้ข้าไม่สมหวัง และถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้ข้ากับพี่หมื่นคีรีได้เกิดมาเป็นคนรักกันด้วยเถิด สาธุ
พระยาเทเวศวิสัน ท่านมาขวางทางข้าทำไม
ลูกชายของข้าหายไปไหน พ่อรู้หรือไม่ว่าหมื่นคีรีหายไปไหน
ลูกชายของท่าน พาแม่แพรทองหนีตามกันไปยังไงล่ะ คนวังตะเคียนเขารู้กันให้ทั่ว
เป็นไปไม่ได้ ทำไมลูกข้าต้องพาแม่แพรหนีไป ในเมื่อกำลังจะออกเรือนด้วยกัน
นี่ท่านไม่รู้จริงๆหรือ ว่าเศรษฐีมิ่งต้องการยกแม่แพรทองให้กับข้า ไม่ใช่ลูกชายท่าน ไอ้หมื่นคีรีมันถึงพาแม่แพรทองหนีตามกันไปยังไงเล่า
ไอ้เพลิงมันฆ่าพี่หมื่นคีรีเจ้าค่ะ ข้าเลยฆ่าตัวตายตามพี่หมื่น
หลวงพ่อรู้หลวงพ่อเห็นทุกอย่างด้วยญาณบารมีแล้ว
ไอ้อีพี่น้องคู่นี้ มันจองล้างจองผลาญข้าไม่จบไม่สิ้น ข้าอยากฆ่าพวกมันให้ตายนะ
การจองเวรจองกรรมไม่มีประโยชน์อะไรหรอกโยม หมั่นสร้างบุญบารมีดีกว่าจะได้หมดเวรหมดกรรมไปผุดไปเกิดสักที
เธอผู้เดียวในหัวใจไม่รู้จะมีชีวิตทำไม เธอไร้เธอคนเป็นล้านที่ฉันเจอฉันพบว่าฉันต้องการแต่เธอ ข้างกาย